ตอนนั้นเราเรียนโรงเรียนเดียวกันครับช่วงประมาณม.2 ก็ตอนนั้นก็คือตอนเข้ามาแรกๆนี่ก็คือผมยังไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรสนิทกันมากมาย มีมองอั๋นอยู่ว่าเวลาอั๋นไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยในโรงเรียนเงี้ยอั๋นจะไปคนเดียว บางทีเราก็แอบคิดว่าเขายังไม่มีเพื่อนใช่ไหมล่ะคงจะเป็นเด็กใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คงยังไม่มีใครเล่นด้วย ผมก็เลยลองสังเกตอั๋นอยู่สักพักหนึ่งก็คือ ก็ได้รู้ว่าอั๋นเนี่ยก็คือไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยคุยกับใครเสียส่วนใหญ่ถ้าคนที่ไม่สนิทกับอั๋นเนี่ยก็คืออั๋นจะไม่ค่อยคุยอั๋นเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็จน ระยะเวลาผ่านมาสักแป๊บหนึ่งก็คือวันนั้นก็คืออั๋นเหมือนแบบแอบเอางูมา แอบเอางูมาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นงูเขียวพระอินทร์ครั้งแรกที่อั๋นเอามา เอาใส่ขวดมาแล้วก็วางไว้ใต้เก๊ะใต้โต๊ะนักเรียน อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้อาจารย์ก็เดินมาเห็น อาจารย์ก็เดินมาเห็นอาจารย์ก็ดุก็ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะตามสไตล์เขาแล้วคราวนี้เหมือนแบบเอาออกมาให้เพื่อนในห้องดูอะไรอย่างเงี้ยคนที่ชอบก็มีคนที่ชอบก็มีส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือแบบ ก็ว่าอั๋นยับเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วคราวนี้ผมเห็นผมก็กลัวเหมือนกันแต่ผมลองไปนั่งคุยกับอั๋นสักแป๊บหนึ่งในตอนนั้นผมบอกว่า เฮ้ยนายแม่งเท่ว่ะเงี้ยแล้วแบบเอางูมางี้ไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคุยกับอั๋นอยู่อั๋นบอกอั๋นชอบเล่นงูมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ถ้าเท่าที่จำได้คือประมาณ4-5ขวบแล้ว แล้วด้วยความที่อั๋นเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ก็คนอื่นน่ะผมคิดว่าเขาน่าจะมองอั๋นเนี่ยเป็น <tsk> คนแปลกๆก็คือแบบแปลกๆอะนะไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีใครเข้าหา แต่ว่าคืออั๋นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยพอไม่มีเพื่อนคุยเพื่อนเล่นด้วยแล้วเขาจะไม่สนใจนะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมคิดว่าเขาก็ต้องการเพื่อนเหมือนกันเหมือนทุกคนนะเหมือนผมเหมือนกันผมก็ต้องการเพื่อน เขาก็อยากจะมีเพื่อนแต่ว่าคือเขาเนี่ยก็คือแบบก็คุยไม่เก่งเนาะคุยไม่เก่งแล้วก็เล่นกับใครไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยพยายามเหมือนแบบใช้แบบจุดเด่นของตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองชอบหรือที่ตัวเองรักที่มีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือการจับงูของเขา เพื่อที่แบบทำให้คนอื่นได้เห็นว่า ใช้สิ่งเนี้ยเป็นการเข้าหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยให้คนอื่นสนใจให้คนอื่นแบบเข้าหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่ผมมองดูนะ ก็เขาก็ทำมาตลอดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าผลตอบรับมันจะดีนะเท่าที่ผมเห็นก็ยังไม่ได้ดีเท่าไรเลยลองเข้าไปคุยกับอั๋น ก็เลยรู้ว่าคืออั๋นไม่ได้แย่อย่างที่คนอื่นเขาคิดกันอะไรอย่างงี้ก็จนคุยกันอย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่ง จนน่าจะสนิทกันได้ระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มาก สังคมเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับอะไรอั๋นมากมายแต่ว่าอั๋นเลือกที่จะคือมองข้าม แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยมาช่วยเหลือสังคมโดยการที่ตอนนั้นประมาณอายุประมาณ16ก็คืออั๋นได้เข้ามาทำอาสากู้ภัย ก็คือเข้ามาช่วยในเรื่องของการจับงูโดยเฉพาะแต่ความเป็นจริงแล้วอั๋นไม่ได้จับแค่งูไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุอย่างอื่นอะไรมากมายในกู้ภัยอั๋นช่วยตลอดตั้งแต่ยังเด็ก ถ้าให้ผมเล่ามันจะมีพีคๆอยู่เรื่องหนึ่งก็คือช่วงเข้าม3ตอนนั้นขึ้นม3แล้วคราวนี้ มันจะมีกลุ่มเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งมันจะมีหัวโจกอยู่ก็คือกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ชอบแอะแกล้งอั๋นเป็นประจำ ก็คือจะแกล้งสารพัดเลยไม่ว่าแบบจะเอารองเท้าไปซ่อนนะรองเท้านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเอากระเป๋านักเรียนไปซ่อนบ้างบางทีอั๋นไปกินข้าววันนั้นผมจำได้ผมเห็นกับตาตัวเองคืออั๋นน่ะกินข้าวอยู่แล้วคราวนี้ไอ้เพื่อนคนเนี้ยก็คือเดินมาแล้วแบบ เหมือนแบบเอาเศษอาหารหรืออะไรที่ถือมาคือโยนลงไปในจานกับข้าวอั๋น แล้วอั๋นก็คือแบบกินต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตังค์ก็ไม่มีซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นเรื่องแรกอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้คือนักก็ อั๋นกำลังเรียนอยู่แล้วคราวนี้เพื่อนน่ะเอารองเท้านักเรียนน่ะโยนลงหลังอาคารแล้ววันนั้นน่ะคือผมต้องไปเรียนลูกเสือคือเรียนรวมกันก็คือต้องไปพร้อมกันทุกห้องอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลงไปเข้าแถวแล้วคราวนี้คือเห็นแล้วแบบอั๋นยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอั๋นหนีอะไรประมาณเนี้ย สักพักหนึ่งก็คืออั๋นเพิ่งมาครูก็ถามว่าไปไหนมาทำไมเพิ่งมาอะไรเงี้ยอั๋นบอกว่า รองเท้านักเรียนหายอะไรเงี้ยเพิ่งจะหาเจอครับครูก็คิดว่าอั๋นโกหก คิดว่าคือหาเรื่องคือจะหนีแถวอะไรประมาณเนี้ยมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้น่าจะหนักหนักแล้วเท่าที่ผมเห็นเลยคือมันเป็นวิชาคือสังคมศึกษาก็คือครูจะสั่งการบ้านมาให้เราเขียนแล้วคราวนี้ คนในห้องส่วนใหญ่วันนั้นก็คือไม่มีใครเสร็จแต่ว่าอั๋นก็คืออั๋นทำเสร็จอยู่แทบจะไม่กี่คน แล้วคราวนี้เหมือนไอ้กลุ่มเดิมเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็คือแอบเอาสมุดการบ้านอั๋นน่ะก็คือไปเผา ที่ผมรู้ก็เพราะว่ามันเผาเสร็จปุ๊บเลยไอ้หน้าปกอะที่มันเป็นชื่ออั๋นอยู่อะมันยังอยู่คือมันไหม้ยังไม่หมดไงผมก็เลยรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยคือเอาของอั๋นไปเผาอั๋นก็บอกว่าเออสมุดนักเรียนหายอะไรอย่างเงี้ยนะ ครูก็ไม่เชื่อไงครูก็ไม่เชื่อคิดว่าอั๋นโกหกก็คิดว่าไม่ทำมาครูก็ตีอั๋นแต่ตอนที่อั๋นโดนตีก็คือน้ำตาไหลก็คือร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้สนิทไง ก็ไม่ได้เข้าไปปลอบเข้าไปคุยอะไรหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย จนตัดมา ในตอนที่ อั๋นมาช่วยเหลือสังคมแล้วตอนนั้นคือโตขึ้นมาแล้วช่วยเหลือสังคมแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ก็คือช่วงประมาณก่อนปีใหม่ ตอนนั้นมีเหตุคือมีจงอางเข้าบ้านเขาแจ้งว่าจงอางเข้าบ้าน คือผมไปกับอั๋น2คนในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะก็คือไปกับ2คนแล้วคราวนี้ ที่มันพีคเลยก็คือว่าบ้านที่แจ้งมาเนี่ย มันก็คือบ้านของคนที่แกล้งอั๋นในตอนวัยเรียนนั่นแหละก็คือผมจำหน้าเขาได้แล้วก็จำทุกอย่างที่คือเขาได้เลยและเขาก็จำอั๋นได้ด้วย อั๋นก็จำเขาได้พอจำได้ปุ๊บแต่ว่า อั๋นไม่ได้พูดถึงเรื่องในอดีตในณตอนนั้นนะฮะอั๋นไม่ได้สนใจเรื่องอดีตพอไปถึงปุ๊บอั๋นถามว่าอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราช่วยเอาออกให้มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยเต็มที่คือจงอางรอบนั้นคือมันขึ้นฝ้าแล้วแบบวันนั้นคืองานหนัก ผมใช้เวลาจับตอนนั้นอยู่กันประมาณเกือบ6ชั่วโมงกว่าจะเอามันลงมาได้เพราะมันเป็นบ้านน็อกดาวน์3ชั้นคือมันสูงมากแล้วกว่าจะลงมาได้ แล้วก็คือเพื่อนคนเนี้ย พอจับอะไรกันเสร็จปุ๊บ เหมือนแบบเพื่อนคนเนี้ยไอ้คนที่ว่าเคยแกล้งนะ ยื่นตังค์ให้อั๋น 2,000 ที่ผมอันนี้คือจำได้นะยื่นให้ 2,000 ปุ๊บอันบอกอันไม่เอา อันบอกว่า แค่ขอบคุณกันหรือน้ำขวด2ขวดพอแล้วแค่นี้พอแล้วแล้วก็อันก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุงูเข้าหรืออะไรอีกเนี่ยเรียกเราได้ตลอดเรามาช่วยได้ตลอดเรากับโฟกมาช่วยได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันก็ยังช่วยเหลือสังคม เรื่อยๆมานะครับผม จนวันหนึ่งนะครับผมได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับอัน ก็คือวันนั้นก็คือออกไปจับงูนะฮะ ตอนไปเนี่ยก็คือผมเห็นแล้วว่าอันเนี่ยก็คือเอาอุปกรณ์ไปด้วยนะครับผมเอาอุปกรณ์ไปด้วยเพื่อที่จะไปจับนะครับผมแต่ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยคือคนที่ไปจับเนี่ยเขาได้ทำการประเมินแล้วแหละ อันคงจะประเมินแล้วแหละว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจับไม่ได้ก็คือผมต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์เนี่ยคือมันปลอดภัยก็จริงนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ 100% เต็มอันนี้เราต้องขอตอบตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบางสถานการณ์นะครับผมมันใช้อุปกรณ์ไม่ได้นะครับผมอันก็คงจะตัดสินใจแล้วก็คิดอยู่นานแล้วแหละว่าคงจะต้องจับตามวิธีของเขาที่เขาตัดสินใจ เพราะว่าคนที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาจะรู้ว่าควรที่จะทำยังไงแล้วผมอันก็ทำการจับ อย่างปลอดภัยนะครับผม ก็พอปลอดภัยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนใส่ถุงผ้า นะครับผมเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนนี้ก็คือ มันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่ายมันก็มีความยากของมันอยู่ นะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะเกิด อุบัติเหตุหรือพลาดได้ นะครับผมส่วนที่มีคนถามเข้ามานะครับว่าทำไมแบบไปจับงูไม่ใส่ถุง safety ไปอะไรงี้หรือใส่ถุงมือหนังอะไรหนาๆอย่างเงี้ยผมจะบอกอย่างงี้ครับว่าไอ้ชุด safety เนี่ยก็คือ มันไม่มีใครเขาทำผลิตกันไม่มีใครทำขายนะครับเราก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน นะครับผมส่วนไอ้เรื่องของถุงมือเนี่ยคือเราเคยใส่จับแล้วคือ1มันไม่ถนัด แล้ว2เนี่ยคือมันกะระยะไม่ชัวร์นะครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสพลาดสูงแล้วก็ยังมีคนที่ว่าใส่ถุงมือไปจับเนี่ยก็คือยังพลาดกันอยู่บ่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าถุงมือก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับผมเวลาปฏิบัติหน้าที่นะผมหน้างานคนที่อยู่หน้างานเนี่ยกับคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ย คือมันจะคนละเรื่องกันอย่างพี่ๆที่ชมอยู่อาจจะมีบางคนบอกว่า ทำไมไม่จับอย่างนั้นอย่างงี้อย่างนั้นอย่างงี้มันดูปลอดภัยกว่าโอเคกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานเนี่ยคือเขาจะรู้ครับว่าเขาควรจะต้องทำยังไงเชื่อผมนะครับว่ามันไม่มีใครอยากที่จะโดนงูกัดนะครับผมไม่ว่าจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็แล้วแต่ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้พี่ๆเนี่ยก็คือเคารพกันอย่างกรณีของผมนะครับก็เคยมีประสบการณ์อย่าง ไปจับงูเนี่ยก็คือผมเนี่ยเวลาอยู่หน้างานเวลาจับเนี่ยผมจะประเมินแล้วแล้วก็จะคิดแล้วว่าคือจับวิธีแบบเนี้ยคือโอเคและปลอดภัยสำหรับตัวของผมแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างผมนะครับแต่เวลาบางทีเราไปจับอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมีแรงกดดันอย่างเช่นแบบมีคนแบบถ่ายคลิปบ้างอะไรเงี้ยมีคนมามุงมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ safe ในเรื่องวิธีการจับไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าในการจับปลอดภัยแบบของเราเนี่ยมันอาจจะหวาดเสียวและน่ากลัวสำหรับเขาอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราประเมินแล้วว่าแบบเนี้ยมันปลอดภัยแล้วเราก็จับแบบนี้มาทุกครั้ง แล้วมันก็ปลอดภัยมาทุกครั้งแล้วคราวนี้อาจจะมีบางคนมีคอมเมนต์หรือมีคนพูดว่า มันควรต้องจับแบบนี้มันควรต้องเปลี่ยนนะอะไรแบบนี้แบบนี้มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย พี่นึกภาพไหมว่าเวลาแบบเราจับในโมที่เราไม่ถนัดอะแบบที่เราไม่ถนัดแล้วแบบมันเสี่ยงกับเราคือมันเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาเลยเพราะว่าผมไม่ถนัดไงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากเรื่องของอั๋นว่าให้เป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจเราตลอดนะครับผมว่า ไม่อยากให้ประมาทนะครับผมไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมีวิธีป้องกันอะไรมากมายแค่ไหนเนี่ยก็คือคำว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งนะครับผม ตอนนี้ถึงแม้ว่าอั๋นจะไม่รับรู้ก็ ทางคุณแม่นะครับผมก็ต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลอั๋นนะครับผมตลอดเวลา นะผมก็อยากจะฝากให้พี่ๆทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า นะครับผมส่วน ใครนะครับผมที่จะส่งกำลังใจนะครับผมหรือช่วยเหลือเพื่อนผมนะครับผม ได้มากแค่ไหนก็ต้องขอบคุณนะครับผมก็เราก็จะทำจนสุดทางนะครับผม